ไปไปไปเอาไปละ
แบบแบบนี้
ข้อผงชูรสไปนอกไป
ที่มือกันอ่ะ อืม
อืมบ่พอปลาแดกลวก
แม่เอ็นว่ายังไงคะ
ไป
แม่เอ็นว่าไงคะ
มันมาพูดมันเอง
เออ
แม่มันใส่
บ่ถ่าเฮา
จม เออ
โทษเอิ้นเฮามาหาล่ะบ่ถ่าปุ่นย่างรูๆไปปุ่น
เออ คุณเพ็ญนภา อืม พ่อได้กินข้าวไปพ่อ พ่อมึงกินข้าวไป
ไปกินอยุไส มาไปกินน้ำ
มีลาบก้อยไส้แซนเขาว่า อืม
จานละแปดสิบบาทไปกินหัวปอด
<laughs>
เสียศักดิ์ศรีจานละร้อยใครเนี่ย
โอ้ย มันขาดตองตี
เออ
มันได้ทอน
มันปฏิโทษขึ้นมา
<laughs>
ยืนขาวยากอีก
ไปยา
ไม่ได้เกิดขึ้นจาก
เอากูศูนย์
มารับเชิญเหรอครับ
ใช่ครับ
ไปเหยียบมันได้หยังไปหยังก็บอกเอาหนาตู้เอา
โอ้ย โอ้ เหยียบน้ำเหรอพ่อ
เราจะไปกินลาบก้อยซอยแซ แม่เพ็ญนภาพองพันส่วนหมูแต่ว่าหางยางไปก่อนหมูพูน
แม่นค่ะ เออ สิย่างไปได้จักบาท
เทิงโคกพุ่นจะเป็นฟ้าวบอกกันในเฮาแต่นั่นทานเฮานึกว่าแต่สิทาเฮา
ก็จิหิวแห้งคักแห้งแน่
อืม ถ้าเบิ่งเด้อขันกินบ่เบิดเด้อข่อยสิปล่อยแล้ว คือสิส่งหิวคักหิวแน่
พุ่นไว้พุ่นไว้ย่างน้ำหนาวลูก
พูนเนี่ยผมย่างไปพุ่นเหรอ
บ่แล้วไปกับไผบูแล้วว่าสิไปผู้เดียวเป็นไหมเพี้ยน
อืม
เออ
มันบีขี่เพียติโอบีขี่เพียพันมา
เฮาไปฮอดนี่ย่างไปด่าเราเลยเจ้าคือกล้ามาน้ำผู้อื่นสิว่าจังซี่
อืม เออ จะว่าอยากอายติแม่
โอ้นี่รีสอร์ทอยู่หม่องนี่คันกูจำบ่ผิดนี่
แม่นบ่
เลยสี่แยกไปนี่บ่แม่น
จะเคยมากับไผ
ฉันเคยขี่มอเตอร์ไซค์ลัดมาจากเส้นนี้นี่เส้นนี้เขาอุดรนี่
เออ เออ
เขาเส้นสำโรงนี่
เออ
เอาบ้านกูอยู่นี่อีภาคมึง
เออ
กะสามสิบโลกูก็ขี่มอเตอร์ไซค์เด้อคือเก่าน่ะนะ
เออ
บ่มีรถใหญ่
อืม
แม่น
ว่าบ่ได้เด้อ
ก่อนมาอยู่ใจเกินร้อยละหมอดูทำนายว่าแจ๊กี้เจ้าไปอยู่ใจเกินร้อยเจ้าจะได้บ่ายเงินบ่ายข้ามเงินผ่านมือตลอดแต่ว่าเจ้าหัดเก็บบ่อยู่พะนะ
อืม เออ
เอาเงินผ่านมือกูคือสิเก็บบ่อยู่ว่าซั่น
เออ เงินผ่าน
บัดใดแท้มันได้มาเฮ็ดมาไล่ให้เขา
โอ้
ภาคจอมือ
<laughs> ที่มาของเงินผ่านมือนี่ติ
ว่ามันเงินเจ้าของ
อืมเอาก็หมู่บ้านก็ได้บักหลายเด้อล่ะจะได้ความฮักความเมตตาจากพี่น้องบ้าน
เออ ได้หลายอีหลีขอบคุณพี่น้องบ้าน
เอ บี
สี่สิบสองคนข่อยอ่าน
อืม ปาดหลายคักหลายแหน่ว่าแม่นนั่น
อันนั้นบ่รวมมันเพิ่นอวนว่าส่วนตัวตั้งหากเลย
ว่าแม่นลายเสื่อนผ้าป้านอันลอยฟ้า
เออ อีหลีแล้ว
หลายคักหลายแหน่สิบ่ได้แหล่อวยพรพุ่นติ
เออพี่น้อง เฮ้ย บ่ค่อยเมีย
อือ
โอ้ย เห็นไหมไงเพ่นบ่ เจ้าคือกล้ามานะผู้อื่น
อืม
เดี๋ยวเด้อขอโทษขอปิดหน้าก่อนไม่อยากออกกล้องค่ะ
อืม คือกลับมานะผู้อื่นเอาโทรหาเฮาบอกว่าว่าแม่นสิท่า
ว้าก็บ่เห็นหน้า
จะได้แจ้งยางรูๆมาเอา
แต่กว่ามันรีสอร์ทได้เสร็จ
เดี๋ยวค่ะขอเบิ่งหน้าเป็นๆเลยค่ะ
อืม แม่บ่อยากอายติแม่
แม่น่ะปกติแม่จะเป็นคนขี้อายมากเลยลูก
เออ
แต่แม่มั่นใจในตัวเองเพราะว่าแม่มันนาแลน่ะ
เออ
แฟนคลับทุกคนนี่นะเวลาเขามาหาเวลาภาพพอขั้นเนี่ยเขาจะเห็นสัญลักษณ์เลยลูกว่าว้ายนางนาแลนต้องเป็นแม่เพี้ยนก็จะว่าเลย
อืม
เอ่อตำบักถั่วปะ ตำบักถั่วปิ้งไก่เคืองหนึ่ง
อ่าสั่งตำบักทั่วปิ้งไก่เคือง เฮ็ดหยังบัดเนี่ย เฮ็ดหยังอีกบัดเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดหยังอีก
ลาเอ้ยเบิ่งสากแล้วลูก
นี่เด้จูเขาก็ไปวัดป่าเลไลนี่
เออนั่นละนั่นละเขาไปนี่ใกล้ๆนึงเพิ่นว่า
คือได้ตำเอง
ฮะ
ตำหยังเนี่ย
แม่ค้าบ่วางกับตำทั่วค่ะ
อืม
แม่เพียงเจ้าจังมารับจ้างมันขับวินพาพวกไปส่งอยู่นี่
อืม
เอาบอกเพิ่นไปส่งเสียง
เออ
อืม
โอ๊ย
เป็นเด้เพิ่นบ่อยู่บ่อยู่หั่นอ่ะ
แล้วไม่ได้ขายเบิดมือเบิดขึ้นไปแล้วกันละเตี้ยโคโรด
บ่จังหน่อยแม่ก็สิ
เออเท่านั้นแล้วก็เช่าเลย
ใบข่อยมามันก็
กูไปบ่
แพงน่ะเพิ่นบ่มีรถ
เอาไก่ไม่อีกแค่เครื่องเลยแม่
มันว่ามันมีสามล้อเด้
เอากินมันสักวันเป็นอีนี่
เอามาโหลดเครื่องนึงมันสิเบิดหรอก ตำเร็วๆไปเอาเจ้าหน่อยแม่โอ้
เออ
เอาแขกโอ้
แต่มันบ่มีแห้งบ่ทันได้แหลกอยู่โอ้ยแม่ข่อย
ก็ได้ขายดอกลูกค้าอังกันจะมาเงาะเงาะแงะแงะอยู่
ไล่ ไล่กูสิรุดแตก
อืม สรุปสาวเจบ่แล้วสาวเจกี้
ตำง่ายก็เลย
คุณเป็นภาพปวดบาลัยแล้ว
สาบมันใหญ่
เอาแหลกชั้นไหน
ได้ล่ะ ผงชูใส่ผงชู
เอาไปบดให้เพื่อนในแม่นว่ามันแหลกไปไหน
อืม
ทางพี่แก
ต้องลงมือเองเลย
ตัวเฉย
ครับ
เอามาปรุง เอาสลดเด้อนั่นแม่
อ่าแต่พี่หนึ่ง
นี่ตอนบ่แปลกเจ้า
บ่บ่บ่
ใส่ตอน
หาแถวนี้เพิ่นบ่กินก่อน
ไม่ถูกต้องเสียแล้ว มาขูลงแม่ขูลง
อืม
โขบลงโขบลง
หวานลงแม่ สมอยากบ่น้อน้อแม่ข่อย ยางมาตะกอนหมู่
ชวนแล้วเลย
อืม
หนังเจ้าเมียซะก่อน
กินบ่เบิดนี่ถือปล่อยเด้อเพอเว้าไว้ต้นคลิปแล้ว
อุ้ยว่า อันนั้นให้คำ มันกินว่าได้เท่าไรดอก
เอาเอามันมาแต่ใส่บาตร
แหม
นี่แม่
ก็ลูก
หิมะเท่าขี้เท่า
นี่มาเถ่า
อืม อ้าหน้ามันนวลใสเกลี้ยงสว่าง
<laughs> ว่าเป็นหยังค่ะแม่ยอมรับได้ลูก
เขามีฟิลเตอร์พะนะวะ
เอาเหรอ
อืมสวยสว่างคือหยังนี่
ค่ะ ค่ะสำหรับแม่ยอมรับได้แต่ละประเดี๋ยวค่ะแม่อุ้ย อุ้ยมันมีของเพิ่นอยู่เลย
อืม
อืม
มีสูตรบ่ต้องทับจักทับพี่
ก็แค่นี้แหละเวลา มันไปงานใส่อีดิต่ำ อุ้ยน้ำตาลนี่ใส่วะ
เดตาลปี๊บอ่ะนั่นบ่ครับ
เอาวางสันบอกใส่นี่
จังหอม
เอาล่ะกินข้าวแล้วก่อน
แม่ค่ะ มีหมูบ่นะเสือหมูบ่
แม่ค้ามีน้ำตกหมูบ่เพิ่นว่า
บ่บ่มีหมูจ้ะมีแต่
โอ้ถามหาเหียงก็หมูแท้
เออ ก็สิได้กินแตะไก่เถอะ
เออเดี๋ยวก็ไก่เดี๋ยวก็เนี่ยอยู่โอ้ยหุ่นวาย ซุมากินนี่เป็นแต่สร้างอีหลี
ไม่พูดสว่าง
เอาสิไป เอาไปละ
แบบแบบนี้
ข้อผงชูรสไปนอกไป
ที่มือกันอ่ะ อืม
อืมบ่พอปลาแดกลวก
อืม ไม่เอ็นว่ายังไงคะ
ไป
ไม่เอ็นวางได้
มันมาพูดมันเอง
เออ
มันเซ็ง
เออ
มันมาเซ็งลูก
เออ
อืมแซ่บลูกปะเนี่ย
อืมแซ่บก็แซ่บเท่าละ
แม่
แซ่บ
แม่ค่ะ
อืม
ไม่ลาบของผมก็ได้
เอาแต่ว่าเนี่ย
เอาละสำนั่นละแม่เอ้ย
จานโซจานเจ้าอยู่ไหน
ลาบผมก้อยผม
อืม
อันนี้ได้สี่จาน
ไปเลยครับแม่
อันนี้เป็น
เรียบร้อยนะครับมาเบิ่งคุณเพ็ญนภาโชว์ฝีมือ
ค่ะ เด็ดมาก ไม่อยากจะคิดนะคะ
แต่
เอายังกะจ้า
แต่ก็คิดไปแล้ว
ค่ะก้อยขม
เอาก้อยผมอันนี้จ้ะ
แมนมันเป็นปอดเนี่ย
ใส่เลือดบ่
จะไม่ไฟบ่ลานจ้ะ
บ่
บ่มีบ่มี
บ่มีจ้ะ
โอ้ย
ที่มันมีมันนั่นนั่น
นี่เรียบร้อย
โอ้ย
จะมา
เสิร์ฟกันดู
คุณเพ็ญนภาตำบักถั่ว
ดูดู
เออ
ดูดูมันอยากได้นี่ไหม
มีอย่างแน่นี่
แม่นั่งใส่อาหาร
ต้ม ไก่
นี่
ซอยสุกโอ๊ย
นี่บ่กินเอาไปไว้ตรงนี้
นะครับมาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันนะครับ เอาเอิญพี่น้องมากินข้าวในพี่แจ็คกี้วันนี้
ไม่กินข้าวน้ำกันที่น้อง
อ่า
กินข้าวปะเนี่ย
อืม
หิว
บายบายค่ะกินข้าวก่อนนะพี่น้อง
แห้งมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หลากหลาย